สวัสดีครับคุณผู้ชมมองอีสานผ่าน NBT วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งแน่นอนครับช่วงนี้เรียกได้ว่านับถอยหลังการเลือกตั้งท้องถิ่นพร้อมกันทั่วประเทศแล้ว ประชาชนจะได้ทราบข้อมูลของการเลือกตั้งในการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล ซึ่งสองส่วนนี้จะมีบทบาทเข้ามาขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นอย่างไรวันเลือกตั้งพี่น้องประชาชนต้องเตรียมตัวอย่างไร ต้องรู้อะไรและต้องปฏิบัติยังไงบ้างวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านแสวงบุญมีอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับถอดแมสก่อนเพื่อสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้ชัดเจนในการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ท่านครับในเร็วๆนี้จะมีการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศและการเลือกตั้งก็คือจะเป็นการเลือกตั้งสทหรือการเลือกและการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีสองส่วนนี้ครับบทบาทหน้าที่ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนและพัฒนา ชุมชนและท้องถิ่นเนี่ยมีบทบาทแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเนี่ยครับเหลืออีกก็ประมาณ
ครับ
สิบแปด วัน
ครับ
ก็จะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ
ครับ
ก็ เป็นการเมืองซึ่ง ใกล้ชิดกับประชาชนมาก เพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่น บอกถึงว่าประชาชนจะ กินอิ่มนอนหลับและมีความปลอดภัยยังไงใน ในพื้นที่ในเขตนั้นนะครับ
ครับ
ก็ เป็นการ เลือกตั้งที่ต้องบอกว่ามีความสำคัญกับประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง ในส่วนของกกต.ก็อยากจะเรียนว่าเราได้ มีความพร้อม ที่จะ จัดให้มีการเลือกตั้งและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งการดูแล ความปลอดภัยใน การเลือกตั้งซึ่งอยู่ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ยังก็ยังมีอยู่นะครับทางเราก็อยากมีความมั่นใจว่าเรามีความพร้อมที่จะจัดการเลือกตั้งในวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด และดูแลความปลอดภัยของประชาชนครับ
ครับซึ่งก็แล้วก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมแหละในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ก็ยังต้องมีมาตรการซึ่งเดี๋ยวจะได้คุยกันต่อไปนะครับในคำถามต่อๆไปทีนี้ ก็เป็นการเลือกตั้งซึ่งก็ให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบในรูปแบบของการพัฒนารูปแบบประชาธิปไตยทีนี้การเลือกตั้งครั้งนี้ฮะทั้งการเลือกตั้งสธหรือการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีอะไรบ้างที่ประชาชนควรจะต้องรู้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ฮะ
ในส่วนของ ของประชาชนก็ เกี่ยวกับการเลือกตั้งก็ในอย่างแรกนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ครับ
มันก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนวันเลือกตั้งและในวันเลือกตั้งจะต้องทำยังไง
ครับ
ก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ประชาชนก็ ในฐานะที่เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็ต้องไป ดูสิทธิ์ของตัวเอง ไปตรวจ รายชื่อว่าตัวเองเนี่ย มีชื่อตกหล่น
ครับ
หรือไม่ก็ ไปตรวจตอนนี้ตรวจจนถึงมีสิทธิ์ในการตรวจจนถึงวันที่สิบเจ็ดมีนา
ครับ
ก็ถ้ากรณีที่มีชื่อตกหล่นก็ไปขอเพิ่มชื่อได้
อืม
ที่สำนักงานทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่น
ครับ
ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านนะครับก็ต้องดูว่า มีบุตรคนอื่นเข้ามา อยู่ในเจ้าบ้าน เราหรือไม่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับถ้าเป็นบุคคลอื่นก็ต้องไปแจ้งถอนชื่อออกนะครับ
อ๋อ ครับ
นี่ก็คือการรักษารักษาสิทธิ์ของของเราเองก่อนที่จะ ถึงวันเลือกตั้ง ในส่วนที่ว่าเราจะทำการเลือกตั้งให้ดีได้ยังไงเนี่ยจริงๆการเลือกตั้งที่ดีเนี่ยอยู่ที่ประชาชน
ครับ
ก็ให้ประชาชนได้ศึกษา ว่าเราควรจะเลือกผู้แทนแบบไหนที่จะมาทำหน้าที่เรา ทำหน้าที่แทนเราในท้องถิ่นเราเนี่ยนะครับตรงนี้ก็
ครับ
ต้องศึกษาจากทั้ง ข้อมูลจากส่วนราชการก็คือ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งในทั้งส่วนกลางและส่วนจังหวัดเรามีการเผยแพร่ข้อมูลหลายช่องทางแล้วก็อย่างท้องถิ่นกรมส่งเสริมท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ ตัวผู้สมัครเองที่นำเสนอนโยบายเพื่อเพื่อให้ท่านให้ประชาชนออกไปเลือกนี่แหละครับว่าเขาดียังไงเราถึงต้องเลือกเขาทำหน้าที่แทนเรา
ครับ
นี่นะครับคือการการเตรียมความพร้อมก่อนก่อนที่จะไปเลือกตั้ง ส่วน การเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือการเตรียม เอกสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ครับ
ก็ต้องมีอย่างน้อยท่าน วัน ก่อนไปเลือกตั้งท่านต้องมีบัตรประชาชน หรือเอกสารของทางราชการที่ทางราชการออกให้นะครับ ที่มีเลขสิบสามหลักและมีรูปภาพ มีรูปภาพถึงจะหมดอายุก็ยังใช้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ท่านต้องเตรียมก่อนไป
ครับ อืม
เลือกตั้ง
ครับ
แต่ในวันเลือกตั้ง ก็ อย่างที่เรียนครับว่ามันมีสถานการณ์ ช่วงโควิดอยู่เนี่ย ให้ ท่าน อย่างน้อยก็อยากให้ท่าน ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
ครับ
พอเข้าไปในเขตหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเราจะดูแล เราจะดูแลก็คือ เริ่มตั้งแต่การ จุดคัดกรองมีการวัดอุณหภูมิเว้นระยะหนึ่งเมตร พอเข้าไปในหน่วย ก็จะมีการแสดงตน
ครับ
ก่อนเข้าไปในหน่วยมีเจลล้างมือ เจลล้างมือก่อนแล้วก็แสดงตนเปิดหน้ากาก รับบัตร เสร็จ ลงลายมือชื่อ
ครับ
ล้างล้างมืออีกครั้งหนึ่ง ลงคะแนนหย่อน บัตร ออกมาก่อนแล้วออกมาก็ต้อง ล้างมืออีกครั้งหนึ่งจากเจเจนี่นะครับ
ครับ
กรณีคนที่มีอุณหภูมิสูงเกิน
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็จะมีที่ลงคะแนนให้บริเวณนั้นก็ด้วยมาตรการอย่างนี้เราก็ได้เคยเลือกตั้ง
ครับ
ครั้งที่เลือกตั้งอบจนะครับก็
ครับ
เป็นไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้รับความร่วมมือจากทั้งอสมแล้วก็กปน แล้วก็ตัวประชาชนเองเป็นอย่างดีครับครับ
ครับ ซึ่งในแต่ละหน่วยแต่ละจังหวัดก็จะมีการป้องกันอยู่แล้วในเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งประชาชนก็ต้องปฏิบัติตามทีนี้ถามเผื่อพี่น้องประชาชน จะเอ๊ะสงสัยว่าถ้าสมมุติว่า ผมเองนี่แหละหรืออาจจะการสวมกันมาไหมเพราะว่าใส่หน้ากากตรงนี้ครับต้องถอดหรือต้องเช็คกันยังไงอยู่แล้วไหมฮะ
คือ จะ หน้ากากเนี่ยจะต้อง ถอดออกให้ดูอยู่ช่วงหนึ่ง
ต้องต้องดูกันอยู่แล้ว
ตอนแสดงตนนะครับ
ครับ
ว่าตรง รูปกับ
บัตรประชาชนหรือตัวจริง
บัตรประชาชนเนี่ย มันใช่คนเดียวกันไหมครับ
ครับ
ช่วงหนึ่งแต่ว่า ด้วยมาตรการอย่างอื่นด้วยเนี่ยก็ ท่านมีความปลอดภัยนะครับครับ
สบายใจได้เพราะฉะนั้นถึงถึงแม้ว่าจะใส่แมสมาแต่แต่ว่าเจ้าหน้าที่ในแต่ละหน่วยเลือกตั้งก็ต้องขอดูก่อนอยู่แล้วเป็นการเช็คเพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการเช็คข้อมูลว่าเรามีสิทธิ์ในการเลือกตั้งหนึ่งแหละเจ้าบ้านต้องไปเช็คว่าในรายชื่อมีคนอื่นแทรกเข้ามาหรือเปล่าถ้าแทรกก็ต้องรีบแจ้งทีนี้ในส่วนของการให้บริการของคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้พื้นที่เช่นผมเองเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดหรือใกล้เคียงข้ามจังหวัดติดกันอย่างเงี้ยมีช่องทางการเช็คข้อมูลผ่านทางออนไลน์ไหมฮะ
ครับ ใน เรามี เว็บไซต์
ครับ
ของสำนักงานและของของกรมส่งเสริมนะครับสามารถตรวจสอบว่าเรา เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งในหน่วยไหนเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ทางเว็บไซต์ จะอยู่ตรงไหนนะครับขอให้ท่านมีสมาร์ทโฟนแล้วก็ใช้ เลขสิบสามหลักเนี่ยนะครับท่านสามารถตรวจสอบได้ถ้าท่าน
อืม
มีปัญหาอะไรเนี่ยท่านโทรไปที่หนึ่งสี่สี่สี่เนี่ยเขาตรวจสอบ
หนึ่งสี่สี่สี่
หนึ่งสี่สี่สี่เขาสามารถตรวจสอบให้ท่านได้ครับ
ครับ อืม
จำเลขง่ายๆสี่ สี่ตัวนี่แหละครับ
ครับหนึ่งสี่สี่สี่ก็คือสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่กรณีที่วัยรุ่นที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่แหละ เขาถนัดทางเว็บไซต์เว็บไซต์อะไรฮะที่เข้าไปเช็คได้
ผมจำตัวเว็บไซต์ที่เป็น
หรือว่า
ที่เป็นตัว
กกต.สามารถเช็คได้เบื้องต้นก็
ได้ครับแล้วก็เป็นเว็บไซต์ของสำนักงานนะพิมพ์สำนักงานมันจะขึ้นมาเองนะครับ
ครับ อ๋อก็เอาง่ายๆเลยก็คือพิมพ์เข้าไปใน Google นั่นแหละเช็คเข้าไปการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือทางเว็บไซต์ของกกต.แต่ละจังหวัดก็จะ เด้งขึ้นมาให้หรือง่ายๆเลยครับสะดวก
ครับ
หนึ่งสี่สี่สี่ โทรสอบถามกันได้
ครับมีมีมีเรามีคนพนักงานคอยบริการอยู่ครับ
ครับ ในเรื่องของความเสมอภาคของแต่ละคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งคนที่ปกติเดินเหินไปได้ก็ก็มีปกติอยู่แล้วคนที่มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็มีให้ อยู่แล้วผู้พิการล่ะครับ
เราจริงๆเรามีตามกฎหมายเนี่ยฮะเราให้อำนวยความสะดวกก็คือ มีคนลงคะแนนแทนได้ ผู้
อืม
ผู้พิการผู้ทุพพลภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ท่านจะเอาคนที่ ไว้ใจอ่ะที่นำพาไปท่านไปเนี่ยสามารถเข้าไปลงคะแนนแล้วก็หย่อนบัตรแทนได้
กรณีไปไปไป เอาง่ายๆพูดตรงๆคือไปกานี่แหละแทนได้
ครับ เสมือนถือ
ต้องเป็นใครฮะต้องเป็นยังไง
คือเป็นคนที่ นำไปกับที่นำผู้ทุพพลภาพอ่ะ
ต้องเป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานไหมฮะ
เป็น ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับหมายถึงว่าคนที่ท่านไว้ใจที่พาไปวันนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็หรือกปนยังยังทำอำนวยความสะดวกเรื่องในแบบนี้ก็ได้ครับตัวกปนเองนะครับ
สมมุติ อืม
เจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเราเนี่ยครับ
ครับ กรณีที่เป็นเป็นผู้ทุพพลภาพ
ภาพครับ
หนักหนักแค่ไหนที่จะต้องให้คนอื่นมากาแทน
ต้องดูข้อเท็จจริงในในในวันนั้นนะว่าท่านสามารถ ลงคะแนนเองได้ไหมหรือท่านร้องขอไหมอย่างนี้ครับต้องดูข้อเท็จจริงในในหน่วยนะครับ
ครับ อ๋อเพราะอย่างกรณีทางสายตาเราก็มีบัตรอีกประเภทหนึ่ง
ครับ
ให้อยู่แล้ว
อันนั้นคนพิการ
ครับ
ครับ
ก็ก็ก็เรามีให้
ทางสายตาครับ
ทางสายตามีให้อยู่แล้วแต่กรณีที่ไม่สามารถกาได้ก็ต้องดูกันหน้างานแหละว่า
ครับครับ ครับ
มากน้อยแค่ไหน
ครับครับ
ครับไม่ไหวจริงๆ
กปนเขาจะวินิจฉัยเอง ในในส่วนนี้ด้วยครับดูข้อเท็จจริงนะครับ
อืม ครับ ก็ก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการดูแลกันอยู่แล้ว
ครับ เป็นกรรมการประจำหน่วยครับเป็นในในวันนั้นคนที่ใหญ่ที่สุดในหน่วยเลือกตั้งก็คือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งครับ
ครับ ฮะเป็นผู้ตัดสินใจในแต่ละ
ครับ
กรณีก็ว่ากันไปทีเนี้ย
ครับ
ในเรื่องของข้อห้ามกันบ้างในวันเลือกตั้ง ก็ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนั่นแหละอะไรที่เป็นข้อห้าม ไม่ให้ปฏิบัติ
สิ่งที่เราพบบ่อยที่สุดในวันเลือกตั้งก็คือ นอกหน่วยเลือกตั้งก็คือ ห้ามหาเสียง
หนึ่งห้ามหาเสียง
ห้ามหาเสียงทุกคนห้ามหาเสียง
ครับ
สองก็คือ จำหน่ายใจแจกสุรานี่คือนอกหน่วยนะครับจริงๆความผิดอื่นมันก็มีเยอะมีเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ที่เรา
ครับ
เราพบบ่อย พอมาอยู่ในหน่วยเนี่ย คืออะไรครับคืออย่าฉีกบัตรทำลายบัตรอย่าทำให้บัตรชำรุดเสียหายซึ่งก็เลือกตั้งทุกครั้งก็จะมีเรื่องพวกนี้
อืม ครับ
เพราะมันเป็นความผิดด้วยนะครับ แต่ที่สองก็คือห้ามใช้อุปกรณ์ใดๆถ่าย
เครื่องมือสื่อสาร
เครื่องมือสื่อสารถ่ายรูปบัตรอะไรออกมาเนี่ยครับ
ครับ
พวกนี้ครับก็อันนี้มันเป็นตามเทคโนโลยีใหม่นะครับก็คือ สิ่งนี้ครับคือความผิดที่ที่ที่ เกิดขึ้นอยู่ประจำ
ฮะ
ครับ
อย่างกรณีสมมติ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับเผื่อสมมติว่ามีบางหน่วยที่ฉีกบัตรหรือเอาโทรศัพท์เข้ามา สองกรณีนี้โทษหนักเบาแตกต่างกันไงบ้างครับ
เป็น โทษ ถ้าผมจำไม่ไม่ไม่ผิดนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนก็ประมาณ โทษสองสองโทษนี่ไม่เหมือนกันแน่
ครับ
ก็จะมีทั้ง โทษปรับ
ครับ
ประประมาณ หนึ่งหมื่นหรือสองหมื่นบาทนี่แหละครับแต่ว่าโทษอาญาผมจำจำคุกในจำนวนไอ้เกิดเกินกี่ปีเนี่ยผมผมผมจำตัวเลขไม่ไม่
อืม ก็ก็เป็นสิ่งที่จะข้อห้ามแหละเพราะฉะนั้นแล้วไปใช้สิทธิ์เถอะอย่าไปฉีกเลยฉีกก็จะยุ่งยากทั้งเสียค่าปรับดีไม่ดีอาจจะติดคุกไปด้วย
ครับฮะ จริงๆไม่ควรฉีกคือจริงๆต้องไม่ฉีกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านคะแนนท่านอยู่ในนั้นหนึ่งหนึ่งคะแนนน่ะนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ
ต้องต้องไม่ฉีกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอฉีกเนี่ยมันจะเป็นมันก็จะเป็นความผิดเลย
ครับ พอสมมติฉีกเสร็จปุ๊บคือตัดสิทธิ์เลย
ครับ
ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเลย
ว่าไม่ใช่ครับคือมันตัดสิทธิ์ท่านท่านที่ลงคะแนนหนึ่งคะแนนในนั้นคือตัวตัวคะแนนความหมายคือหนึ่งคะแนนในนั้นมันก็จะเสียไปด้วยเพราะมันไม่เป็นคะแนนแล้วเป็นบัตรบัตรที่ถูกฉีกนะครับ
อ่า ครับ อืม ครับ
ไม่ได้บอกว่าตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นความผิดเป็นความผิดอย่างอื่นนะครับแต่การตัดสิทธิ์จริงๆมันการตัดสิทธิ์มันมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ก็คือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง
ครับ
การจำกัดสิทธิ์ที่บอกว่าถ้าไม่ไปเลือกตั้งเนี่ยมีถูกจำกัดสิทธิ์อะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืมพูดถึงถ้าสมมติกรณีอ่ะไปเลือกตั้งไม่ได้ละเพราะว่าคุยกันมาต่อเรื่องนี้พอดีเลย ไปไม่ได้ด้วยเหตุอะไรต่างๆฉุกเฉินจำเป็นจริงๆทำไงฮะ
คือกฎหมายเนี่ย ถ้าโดยโดยเรา เมื่อจัดเลือกตั้งก็อยากให้ประชาชนไปเลือกตั้งแต่ว่าถ้า
ครับ
ถ้ามีเหตุจำเป็น ก็อาจจะแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปเลือกตั้งได้ก็จะแจ้ง ก่อนเจ็ดวันหลังเจ็ดวันเลือกตั้ง
ก่อนเจ็ดวัน
ก่อนเจ็ดวันแล้วก็หลังเลือกตั้งอีกก็เจ็ดวัน
ครับ
ท่านก็สามารถแจ้งเหตุได้ ก็แจ้งที่ ทะเบียนอำเภอและทะเบียนท้องที่นะครับท้องถิ่นนะ
อืม
ก็ถ้าท่านไม่ไปท่าน ท่านเสียอะไรท่านก็จะเสียถูกจำกัดสิทธิ์อยู่หก หกอย่างก็คือ การสมัคร รับเลือกตั้งระดับชาติและเลือกสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
สองคือระดับอของ ท้องที่ก็คือการเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านไอ้นี้ก็ ถูกจำกัดสิทธิ์ไม่ให้สมัคร
ครับ
สามก็คือเข้าชื่อ เสนอกฎหมายเข้าซื้อถอดเอ่อเข้าชื่อในการถอดถอน สี่ก็คือห้ามดำรงตำแหน่งก็จะแยกเป็นสามอย่างก็คือ อย่างแรกก็คือระดับชาติก็คือข้าราชการการเมือง กับข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ห้า ดำรงตำแหน่งรองนายก
ครับ
เลขานุการนายก เลขานุการ ผู้ช่วยรองรองนายกแล้วก็สี่ก็คือไอ้สุดท้ายก็คือตำแหน่งที่เกี่ยวกับทางทางสภาท้องถิ่นก็คือ เลขานุการสภาที่ปรึกษาพวกนี้ครับ
อืม
ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ ก็อยากให้ไปเลือกตั้งถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ส่วน วันระยะเวลามันเท่าไหร่เนี่ยก็สองปี นับแต่วันเลือกตั้ง
อืม
ถึงท่านจะไปเลือกตั้งครั้งหน้าสมมติถ้ามีการเลือกตั้ง เลือกตั้งอ่า อบตเนี่ย
ครับ
แต่จริงๆมันมันไม่ซ้อนมันไม่ซ้อนกันนะครับเอาผมยกตัวอย่างอบจเนี่ยคืออบจทุกคนไปเลือกตั้งเสร็จเนี่ยยังมาเลือกตั้งเทศบาลหรืออบตเนี่ย
ฮะ
คือคนคนเดียวกัน แต่ถ้าเป็นเลือกตั้งแบบ เทศบาลอบตเนี่ยมันคนละคนเพราะว่าเขตปกครองมันมันคนละเขต
ครับ
ถึงท่านจะไปเลือกตั้งภายในสองปีสิทธิ์ท่านก็ยังไม่มาท่านต้องใช้สิทธิ์ในสองปีนั้นกฎหมายเดิมเนี่ยไปเลือกตั้งสิทธิ์มันมาเลยแต่ของของของใหม่เนี่ยต้องครบสองปีถึงถึงจะมาครับ
อื ม ครับ ครับนี่ในเรื่อง
ก็อยากให้ไปเลือกตั้งครับ
อ่าหลักๆก็ไปเลือกตั้งแต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นติดธุระจริงๆไปไม่ได้ซึ่งก็จะมีฟอร์มให้อยู่แล้วเหมือนการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็จะมีฟอร์มให้เราไปขอเพื่อที่จะส่งกลับไปตามภูมิลำเนาที่เราอยู่นั่นคือกรณีไปไม่ได้จริงๆทีนี้พูดถึงบัตรเลือกตั้งกันบ้าง มีกี่แบบกี่สีแต่ละแบบเลือกได้กาได้กี่ใบฮะกาได้กี่เบอร์ฮะ
ครั้งนี้ ท่าน ผู้มีสิทธิ์จะกาได้ได้เยอะกาได้เยอะเพราะว่ามันเป็นไปตามรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาล
ครับ
ปกติ จะได้ สองใบปกตินะครับแต่มีบางท่านอาจจะได้ใบเดียวก็ได้ต้องดูว่าการย้ายเขตการย้ายถิ่น
ครับ
ซึ่ง ท่านสามารถตรวจที่ บัญชีรายชื่อก่อนได้แล้วก็
ครับ
วันเลือกตั้งกปนท่านคงจะแจกให้ท่านท่านก็ อาจจะได้หนึ่งหรือสองใบก็ตามคุณสมบัติในวันเลือกตั้งว่า ท่านมีครบหรือไม่ ถ้าสองใบเนี่ย เลือกอะไรครับอันแรกก็คือเลือก นายกเทศมนตรี
ครับสีเลยฮะอันนี้
สีม่วง
สีม่วง
เลือกได้หนึ่งอยู่แล้วนายกมันบอกว่าหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าพอ
ครับ
บัตรที่สองก็คือสีชมพู เลือกสมาชิกสภาเทศบาล เลือกได้ไม่เกิน หกคนในแต่ละเขต ไม่ไม่เกินหกคนนะไม่เกินหนึ่งสองสามได้แต่อย่าเกินหกเกินหกก็คือคือเสีย
ครับ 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 ครับ
นี่ก็คือว่าครั้งนี้ มีสิทธิ์กาได้ ได้ ได้หลายเบอร์แล้วก็ เหมือนเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่อบจก็มีประเด็นว่า เอาปากกาไปด้วยได้ไหมจริงๆเอาไปได้ปากกาเรื่องเรื่องปากกาเอาไปเองเนี่ยจะจะ
ครับ เหมือนเหมือนเราบางคนอาจจะติดชินของตัวเอง
คือเขา ช่วงนั้นเขากังวลเรื่องใช้ปากการ่วมกัน
ครับ
โควิดเนี่ยครับ
อ๋อ
ถึงธรรมดาเนี่ยถ้าไม่มีโควิดอ่ะประชาชนแทบไม่เอาปากกาไปอยู่แล้วเรามีปากกาพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าพอมีโควิดอ่ะ
ครับ
ประการไปใช้อุปกรณ์ร่วมกันซึ่งเรามีการทำความสะอาดเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าเพื่อความสบายใจของ
ครับ
ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ย สามารถเอาปากกาไป
ครับ
ไปเองได้
สรุปก็คือ
ให้เป็นสีน้ำเงินอ่ะ
ครับก็ก็มีบัตรสองใบคือสีม่วงกาได้หนึ่งเบอร์เท่านั้นคือเลือกนายกอีกบัตรสีชมพูกาได้มากสุดคือหกแต่อย่าเกินหก หนึ่งก็ได้แต่อย่าเกินหกคือเลือกตั้งอ่าสททีเนี้ยวันเวลาเลือกตั้งวันช่วงเปิดหีบ วันไหนช่วงไหนฮะ
วันที่ยี่สิบแปด การเลือกตั้งท้องถิ่นไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ
ครับ
ก็ อาจจะไปจำกับ ระดับชาติซึ่งมีการ เลือกตั้งล่วงหน้าเลือกที่เลือกตั้งกลางอ่ะที่เราก็ชินไปแล้วล่ะครับแต่ว่าพอเลือกตั้งท้องถิ่นจะมีเลือกตั้งวันเดียวก็คือวันวันที่กำหนดให้เป็นวันเลือกตั้งอ่ะคือวันครั้งนี้เลือกตั้งเทศบาลก็คือวันที่ยี่สิบแปดตั้งแต่เวลา
ฮะ ครับ
แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาพร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบแปด มีนาคม
ครับ
ปีนี้ หกสี่ นะครับทีนี้เรื่องของอีกสักนิดนึงเมื่อกี้พูดเกริ่นๆไปบ้างก็แหละเรื่องความปลอดภัยในแต่ละหน่วยเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิดอีกสักนิดนึงเพื่อให้ประชาชนอุ่นใจสบายใจอยากออกมาเลือกตั้งออกอยากออกมาใช้สิทธิ์ฮะ
เลือกตั้ง จริงๆ ไอ้มาตรการความปลอดภัยผมว่าเราทำได้ได้ดีนะครับทั้งระดับที่ไม่ใช่การเลือกตั้งแล้วก็ระดับที่เมื่อมีการเลือกตั้งซึ่ง
ครับ
ทางต่างประเทศก็มาศึกษาจากเรานะครับในในอย่างกลุ่มอาเซียนหรือต่างๆว่า
ครับ
ทางประเทศไทยจัดการเลือกตั้งยังไงในภายใต้สถานการณ์โควิดซึ่ง เราก็มี มาตรการจาก ศูนย์สบคเนี่ย ระดับชาติ
ครับ
แต่ละจังหวัดก็จะดูของแต่ละจังหวัดเหมือนกันเพราะว่า ขนาดขนาดของความ ของขนาดของการ ของโรคแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน
ครับ
อยู่ที่ท่านผู้ว่าท่านก็จะมีอำนาจในการประกาศในเขตพื้นที่ทางท่านผอ.หรือทางผู้จัดการผู้คณะกรรมการการเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะต้องดูว่ามาตรการในจังหวัดนั้นน่ะตอนนั้นอยู่ในระดับไหนก็ต้องดูแต่ว่าเราได้ปฏิบัติตาม
ครับ
มาตรการทุกอย่างตามมาตรฐาน และที่ผ่านมาก็มีอสมอสมในการตรวจคัดกรองในการนอกหน่วยนะครับก่อนก่อนจะถึงหน่วย
ครับ
ก็จะตรวจคัดกรองแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การได้รับความร่วมมือจากผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ผ่านมาก็ทำให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครั้งนี้ก็น่าจะ
ครับ
เป็นมาตรฐานเดิม
ครับ
ก็จริงๆครั้งที่แล้วเนี่ยเราเจอภาวะที่ ที่รุนแรงกว่า ที่จะไปถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยไม่ทราบว่าสถานการณ์โควิดจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
แต่อบจเนี่ยมัน โควิดมันมาก่อนวันเลือกตั้งเลยมามาอยู่ประมาณ ก่อนหนึ่งอาทิตย์ แล้วมันก็แรงแรงอยู่อยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าเราก็สามารถรับมือได้อย่างดีด้วยความ ด้วยมาตรการที่เราร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข กับ แล้วก็ประชาชนให้ความร่วมมือในการออกไปลงคะแนนแล้วก็
ครับ
การลงคะแนนครั้งที่แล้วได้ เปอร์เซ็นต์ก็สูงนะครับก็ถือว่าถือว่าดีครับ
ครับ ครับก็เพื่อความอุ่นใจนะครับก็เราเองนี่แหละครับป้องกันตัวเราก่อนคนแรกซึ่งแต่ละหน่วยก็มีมีการป้องกันให้อยู่แล้วในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทีนี้ช่วงท้ายรายการแล้วครับท่านฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในวันที่กำหนดไว้นะครับ
ครับถ้า การเลือกตั้งเนี่ยนะครับถ้า เลือกตั้งที่ดีนะครับถ้าเราต้องการผลเลือกตั้งที่ดีไม่ได้อยู่ที่กกตนะครับกกตก็มีเพียงหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้ประชาชน ไป เลือกตั้งแต่ การเมืองจะดีอยู่ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับออกไปลงคะแนนโดย โดย เลือกผู้แทนที่ท่านคิดว่าท่าน ดีที่สุดสำหรับท่านในการทำหน้าที่แทนท่านเนี่ยนะครับก็อยากเชิญชวนให้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับช่วงการเลือกตั้งครั้งนี้อยู่ในในเขตเทศบาลอาจจะไม่ครอบคลุมทั้งประเทศผู้มีสิทธิ์ประมาณยี่สิบล้านยี่สิบกว่าล้านคนเนี่ยนะครับออกถ้าไม่มีเหตุจำเป็น จริงๆใดๆเนี่ยนะครับก็อยากให้ไปเลือกตั้ง ไป เลือกตั้งเทศบาลวิถีใหม่ ปลอดภัยใช้สิทธิ์ เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สุจริตร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตและโปร่งใสครับ
ครับก็ออกไปใช้สิทธิเสียงเลือกตั้งกันนะครับก็ในวันเวลาที่กำหนดไว้คือ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งที่มาให้ความรู้มาเชิญชวนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งในครั้งนี้ขอบคุณมากนะครับ ครับในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเกาะติดการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะถึงในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนออกไปใช้สิทธิใช้เสียงเลือกตั้งกันนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการมองอีสานผ่าน NBT แล้วครับผมและท่าน รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมทีมงาน NBT สิบเอ็ด ที วี อีสานทุกท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ